ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องสามีหมื่นล้านตอนที่สองมาแล้วจ้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ เกิดเรื่องราวขึ้นมากมาย หลินหลินรู้สึกเสียใจมาก เธอกลับบ้านมาเกือบเช้าแล้ว เธอไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอเดินเข้าไปในบ้าน เจอพ่อ เธอก็รู้ทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ไปไหนมาฮะหลินหลิน หายไปทั้งคืน หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ แกไปไหนมา บอกพ่อมาเดี๋ยวนี้นะ ทำตัวเหลวไหล รู้ใช่ไหม ว่าวันนี้จะต้องแต่งงานออกไปแล้ว พ่อคะ หนู หนูไม่อยากแต่งงาน หนูขอร้องนะคะพ่อ หนู หนูจะทำงานใช้หนี้ให้พ่อเอง หนูไม่แต่งงานนะคะพ่อ ขอร้องละค่ะ เงินตั้งห้าล้าน ไหนดูสิ แกไปไหนมา พ่อคะโทรศัพท์ของหนูนะคะ โทรศัพท์ของแกแล้วทำไม ฉันจะเอาไปโยนทิ้ง ฉันลบข้อมูลทิ้งหมดแล้ว และฉันจะเอาไปโยนทิ้ง พ่อคะ ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ อีกสักครู่ เจ้าบ่าวของแกก็จะมารับแล้ว พ่อ ไม่ต้องมาเรียก และอาบน้ำให้มันเร็วๆด้วยล่ะ เข้าใจไหม หลินหลินรู้สึกเสียใจมาก ที่พ่อยึดโทรศัพท์ของเธอไป และจากนี้เธอจะติดต่อพี่เทียนได้อย่างไร เธอเสียใจมาก ที่โทรหาพี่เทียนเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด เธอไม่รู้เพราะเรื่องอะไร ทำไมเขาถึงหายไปแบบนี้ พี่เทียน พี่เทียนไปไหน จริงสิ ถึงเขาจะไปไหน ฉันก็ไม่เหมาะกับเขาแล้ว อาบเสร็จแล้วใช่ไหม ไป พ่อจะพาแกไป ไปไหนคะพ่อ ลืมแล้วเหรอ ว่าเจ้าบ่าวของแก รออยู่ข้างหน้า พ่อคะ หนูกลัว หนูยังไม่อยากแต่งงาน แกเกิดมาตั้งยี่สิบสองปีแล้ว ช่วยอะไรฉันได้บ้างไหม ครั้งนี้ แกจะต้องตอบแทนบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ให้กับฉัน ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงดูแกมาก็แล้วกัน พ่อคะ หยุดพูด โน่น รถคันนั้นแกดูสิ คันใหญ่คันโต บ้านสามีแกต้องรวยมากแน่ๆ พ่อ ไปเลย ไม่ต้องเรียก ถ้าฉันขาดเหลืออะไร ฉันจะไปขอเงินแกอีก เข้าใจไหม คนนี้เหรอ คือสามีของเรา แก่รุ่นพ่อเลยนะ ทำไม พ่อถึงใจร้ายแบบนี้ เชิญครับ คุณผู้หญิง พ่อคะ ฝากดูแลแม่ด้วยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันดูแลได้อยู่แล้ว แกไปของแกเถอะน่า เอาตัวเองให้รอดก็แล้วกัน <laughs> เฮ้ย อย่าลืมนะ ว่างๆพ่อจะไปเยี่ยม <laughs> ฉันจะได้เงินอีกแน่นอน แกนี่มันตัวเงินตัวทองของฉันจริงๆนะ เออ ไปเถอะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง เรื่องอะไรเหรอคะ อืม ไว้รอเล่าครั้ง ครั้งหน้าก็แล้วกันครับ คุณผู้หญิง เรียกฉันว่าคุณผู้หญิง เกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย เฮ้ย สบายใจจริงๆ นอกจากใช้หนี้ได้ห้าล้านแล้ว ฉันยังมีเงินอีกหนึ่งล้านที่เขาให้มา ร้อยฉันไปเล่นก่อนเถอะ ถ้าได้ขึ้นมา ฉันก็จะเอาไปเล่นต่อ เฮ้ย เชิญครับคุณผู้หญิงถึงแล้ว ขอบคุณค่ะ ฉันต้องแต่งงานจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย ครับ คนนี้ไม่ใช่เจ้าบ่าวของฉันหรอกเหรอ และเจ้าบ่าวของฉันคือใคร อะไรกันน่ะ บ้านหลังใหญ่หลังโต ท่าทางจะรวยมากสินะ ฉัน อายุแค่ยี่สิบสอง ก็ต้องแต่งงานมีครอบครัว มีลูก มันไม่ใช่ความฝันของฉันเลย ฉันอยากเรียนจบสูงๆ ทำงานดีๆ เลี้ยงดูพ่อกับแม่ อย่าบอกนะ ว่าคนนั้น คือสามีของฉัน เขาแทบจะเป็นปู่ เป็นตาฉันได้เลยนั่นน่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย พ่อ ใจร้ายที่สุด มาแล้วเหรอหนูสสสวัสดีค่ะ หนู หนูชื่อหลินหลินค่ะ ฉันรู้แล้ว เธอชื่อหลินหลิน ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเราบบ้านของเราเหรอคะ ใช่ เธอคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเธอก็แล้วกัน เรียกฉันว่าคุณปู่ คุณปู่ ใช่ ฉันจะเป็นปู่เธอนับจากวันนี้เป็นต้นไป เออไม่ใช่สิ เธอคือหลานสะใภ้ของฉัน ฉันให้เธอมาแต่งงานกับหลานชายของฉัน ซึ่งตอนนี้มันก็หายหัวไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร พอถึงวันแต่งงาน มันก็คงจะมาเอง มา เข้าบ้านกันดีกว่า หลานสะใภ้คนสวย ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องตกใจ ทำตัวตามสบาย คิดว่านี่คือบ้านของเธอก็แล้วกัน เข้าใจไหม เข้าใจค่ะคุณปู่ โอ้โห คุณปู่ใจดีมากๆเลย เราคิดว่าคุณปู่จะใจร้าย และแต่งงานกับเราเสียอีก เฮ้ย ค่อยโล่งอกหน่อย คิดอะไรอยู่เหรอ เปล่าค่ะ หนูคิดว่าคุณปู่ใจดีมากๆเลยนะคะ อย่างนั้นหรอกเหรอ ใช่ค่ะ ถ้าเธอต้องการอะไร มีอะไรให้ฉันช่วยบอกได้เลย อยู่บ้านหลังนี้ให้มีความสุขเข้าใจไหม ค่ะ แล้ว เออหลานชายคุณปู่อยู่ไหนคะ อืม มันออกไปเล่ร่อนไปทั่ว ปู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็รู้แล้วนะ ว่าจะได้แต่งงานกับหนู เฮ้ย ปล่อยมันไปสักพัก เดี๋ยวมันก็คงจะกลับมาเอง ค่ะ คุณปู่ คุณปู่คะ เรื่องพ่อของหนู อืม ฉันรู้แล้ว มันมีอะไรหลายเรื่อง เรื่องอะไรบ้างคะ ที่ฉันขอเธอมา ฉันเห็นเธอเป็นเด็กดี เห็นเธอมาตั้งแต่รุ่นปู่แล้วเหมือนกัน ฉันก็รู้จักปู่ของเธอนะ จริงเหรอคะ อืม ปู่ของเธอเคยทำงานที่นี่ ขอบคุณนะคะ คุณปู่ แจ๋ว พาคุณหนู ไปเดินดูห้อง ค่ะ อะไรกันเนี่ย พาคุณหนูไปเดินดูห้อง โอ้โห ยังไม่ทันจะแต่งงานเลยนั่นเนี่ย นี่นางแจ๋วเบาๆหน่อย ถ้าคุณผู้ชายได้ยินมาแล้วก็แกตายแน่ อะไรกันพ่อ เฮ้ย น่าเบื่อ มา ฉันจะพาไปดูห้อง ถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะคะคุณปู่ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆ คุณชายน้อยของฉันก็จะมีเมียแล้วเหรอ จริงๆมันต้องเป็นฉันไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงเป็นยีนี่ไปได้ หน้าตาเหมือนแกงจืดเต้าหู้ ที่ยังปรุงไม่เสร็จโคตรจะจืด ไม่เหมือนฉัน ที่เป็นต้มยำรสเด็ดน้ำข้นสุดแซ่บ เฮ้ย พูดแล้วก็อารมณ์เสียของขึ้นมากเลยนะเนี่ย เห็นหน้าแล้วก็ไม่ถูกชะตาจริงๆ ฉันจะต้องแกล้งเธอ ให้รู้สักบ้าง ว่าหลังเนี้ยใครใหญ่ ฉันอยู่มาตั้งแต่เด็ก เธอจะมาแย่งความรักจากทุกคน ไม่ได้เด็ดขาด อีต้มจืด ฉันจะต้องแกล้งเธอ ให้เธอไปอยู่ที่ห้องคุณชาย เพราะคุณชายห่วงห้องมาก ถึงเธอจะไม่อยู่ แต่ว่าก็ห้ามใครเข้าเด็ดขาด <laughs> นี่ ห้องตรงนั้นน่ะ เธอเข้าไปอยู่ได้เลยนะ นั่นแหละห้องของเธอ เข้าใจไหม ห้องตรงนั้น ตรงไหนจ๊ะ มันมีตั้งซ้ายและขวาน่ะ คิดเอาเองสิ ว่าห้องตรงไหน ฉันไปแล้ว เข้าห้องผิด ชีวิตเธอก็จะเปลี่ยน ถ้าคุณชายกลับมา ฉันไม่อยากจะคิด ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ห้องไหนนะ หรือว่าจะเป็นห้องนี้ ทำไมคนใช้ที่นี่ ถึงได้ดูถูกเรานักนะ หรือว่า เขาอาจจะเป็นเมียเก็บคุณชายก็ได้ บ้าน่ะ คิดบ้าบ้า ห้องนี้ ห้องใครกัน เรียบร้อยขนาดนี้ ไม่น่าจะเป็นห้องคนอื่นไปได้ ทำไมไม่บอกให้ชัดๆล่ะ ว่าซ้ายหรือขวา เฮ้ย งั้นเราเลือก ห้องนี้ดีกว่าไหม ไม่สิ ห้องนี้ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งดีกว่า เย้แจ๋วนะเย้แจ๋ว สมกับชื่อ เป็นคนใช้จริงๆ นางเอก เธอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ทุกคนต่างเอ็นดูเธอหมด ยกเว้นแจ๋วคนเดียว ที่คอยอิจฉาริษยาเธอ ที่ได้แต่งงานกับคุณชาย หรือว่าห้องนี้กันนะ ไม่ใช่แน่ๆ ห้องเนี้ย ไม่น่าจะเป็นห้องของฉันหรอก ดูแล้ว ไม่ใช่ เฮ้ย ต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อไปนะ ชีวิตวัยรุ่นของฉันจบลงแล้ว แต่งงาน อยู่บ้านเลี้ยงลูก ทำกับข้าวซักผ้าล้างจาน ชีวิตจะจบลงแค่นี้เองเหรอ พี่เทียน เราต้องไม่คิดถึงเขา เราทำผิดกับเขา พี่เทียนต้องไม่ให้อภัยฉันแน่ แต่ถ้ารู้ว่าฉันแต่งงานเพราะเงิน เขาก็คงจะโกรธอีกเช่นกัน เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว <laughs> น่าโง่ แกเลือกห้องไหน ชีวิตแกก็ต้องเปลี่ยนทั้งนั้นแหละน่า หลินหลิน โทรไปทำไมไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่อ่านเหมือนกัน เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอนั่นเนี่ย แล้วเมื่อคืนนี้ ฉันทำผิดกับเธอไป เธอจะให้อภัยฉันได้ไหม หลินหลิน ฉันจะมาสารภาพกับเธอ เธอต้องให้อภัยฉันนะ นั่นพ่อหลินหลินนี่นา สวัสดีครับคุณพ่อ แล้วนายเป็นใครเนี่ยฮะ นายเป็นใคร เอ่อ ผมเป็นแฟนของหลินหลินนะครับ เหรอ นายเป็นแฟนของหลินหลินเหรอ เฮ้ย เสียใจด้วยนะ วันนี้หลินหลินแต่งงานออกไปแล้ว แฟนอย่างนายก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เข้าใจไหมฮะ ไอ้คนจน เขาอะไปแต่งงานกับคนรวยเศรษฐี ชีวิตก็จะสบาย ไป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 ไกลๆ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนจนๆ ยัง อะไรกันครับ หลินหลินแต่งงาน เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมไม่เชื่อ จะไม่เชื่อได้ยังไง ก็ฉันมาส่งเขาออกไปเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้า แล้วทำไมหลินหลินไม่รับโทรศัพท์ผมล่ะครับ ก็บอกแล้วไงว่าเขาแต่งงานไปแล้ว เขาจะรับโทรศัพท์ของแกทำไมฮะไอ้คนจน ไปไปไป พ่อต้องโกหกแน่ๆ หลินหลินไม่มีทางเห็นแก่เงินแน่ ถ้าเห็นแก่เงินก็คงจะไม่คบกับฉันหรอก หลินหลิน เธออยู่ไหนกันแน่นะ เธออยู่ไหน หลินหลิน เฮ้ย โทรหาก่อนดีกว่า โทรไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่อ่านเหมือนเดิม หรือว่าเรื่องที่พ่อจะพูดเป็นเรื่องจริง เธอแต่งงานไปแล้ว เธอแต่งงานไปแล้วเหรอหลินหลิน ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ โอ้ยสบายใจจังเลย ชีวิตของฉันจากนี้ จะต้องสุขสบายแน่ๆ เพราะว่าพี่เทียนเขารวย ฉันก็ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องทำงานแล้ว เชื่อไม่จบก็ช่างเถอะ นี่เหรอบ้านพี่เทียน ตอนแรกคิดว่าจะบ้านหลังเล็กซะอีก เห็นแต่งตัวมอซอ ซัมซ่อ อย่างกับโจร อย่างกับขยะ อย่างกับขอทาน โชคดีนะเนี่ย ที่พี่เขาหล่อ เฮ้ย อยู่หรือเปล่านะ พี่เทียน อยู่หรือเปล่าคะเนี่ย เฮ้ย บ้านเงียบอย่างกับป่าช้า ถ้าฉันกอบโกยได้เมื่อไหร่แล้วก็ โอ๊ะ พี่เทียน อยู่นี่เอง เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ มาทำอะไรถามได้ คนเป็นผัวเมียกัน ก็ต้องมาอยู่ด้วยกันนะสิ พี่พูดอะไรแบบนั้น จำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้แล้วเหรอฮะ พี่เทียน ฉันน่ะ เป็นเมียพี่แล้วนะ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องอยู่กับพี่ พูดอะไรหน่อยสิ ช่างเถอะไม่พูดก็ไม่ต้องพูด เพราะว่าฉันน่ะเป็นเมียของพี่แล้วต้องอยู่กับพี่ ถูกต้องที่สุดแล้ว พระเอกของเราจำใจต้องรับผิดชอบ ก็เลยพาแวนด้าเข้ามาอยู่ในบ้าน ในฐานะเมีย ฉันจะยอมรับเธอเป็นเมียก็ได้ แต่ว่าให้รู้เอาไว้เลยนะ ว่าฉันไม่เคยรักเธอ ก็แล้วแต่สิคะ วันนี้ไม่รัก พรุ่งนี้อาจจะรักก็ได้ ของแบบนี้มันไม่แน่หรอก นี่ห้องของเธอ พักผ่อนให้สบายใจ อยู่บ้านหลังนี้ ให้สบายใจก็แล้วกัน แล้วพี่นอนตรงไหนล่ะ ฮะ พี่นอนตรงไหน มาสิพี่ มา พี่เทียน ฉันจะไปนอนโซฟา อะไรกันเนี่ย จะบ้าหรือไง เฮ้ย คิดว่า หืม อดเลย คอยดูเถอะหน้า ฉันจะต้องจับพี่ทำสามีให้ได้ เรื่องวุ่นวุ่นเกิดขึ้นแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยฉันจะทำยังไงดี หลินหลิน เธอแต่งงานแล้วจริงๆเหรอ ฉันคิดถึงเธอนะ หลินหลิน โอ้ยสบายจัง สบายจริงอยู่บ้านหลังนี้มีความสุขกว่าอยู่บ้านตัวเองอีก ถึงมันจะเล็กไปหน่อยก็เถอะน่า ฉันก็ได้เป็นคุณนายที่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว สมพงษ์ ว่าไงครับคุณชาย ดูหน้าตาคุณชายอิดโรยมากเลยนะครับเนี่ย ว่าแต่ผู้หญิงที่อยู่บ้านคุณชาย คือเมียคุณชายใช่ไหมครับ จริงสิครับคุณชาย คุณท่านให้แม่บอกว่า ให้คุณชายไปแต่งงาน แต่ถ้าคุณชายไม่ไป คุณท่านจะแต่งเองนะครับ อะไรกัน คุณปู่ ฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่แต่ง คุณปู่นะคุณปู่ เล่นไม้นี้กับฉันเหรอเนี่ย ทำอะไรอยู่ของเธอนะ มา มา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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ้าวคุณสามีสุดหล่อกลับมาแล้วเหรอคะ มาเต้นด้วยกันไหมคะ นี่เธอแต่งชุดบ้าอะไรของเธอเนี่ย บ้าอะไรคะชุดนักเรียนไม่ชอบเหรอคะ น่าจะชอบนะคะเนี่ยฉันอุตส่าห์ซื้อมาเพื่อพี่โดยเฉพาะเลยนะ มาพี่มา มาแล้วสิคะ เรามาลำลึกถึงความหลังกันดีกว่า เน่ ฉันไม่ว่างมาทำเรื่องบ้าๆแบบนี้กับเธอหรอกนะ ฉันจะไม่อยู่หลายวัน เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เธอต้องอยู่บ้านคนเดียวก็แล้วกัน เฮ้ย อยู่หลายวันไปไหนคะเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะไปหาเมียมาเพิ่มฉันไม่ยอมนะ พูดอะไรของเธอน่ะ ฉันบอกให้อยู่ที่นี่ก็คืออยู่ที่นี่ ถ้าเธอไม่เต็มใจอยู่ก็ขนของออกไปได้เลยเพราะว่าฉัน ไม่ชอบผู้หญิงจู้จี้ เข้าใจไหม หืมใครดูฉันหน้า ถ้าพี่เป็นของฉันจริงจังเมื่อไหร่ จะไม่มีวันพูดแบบนี้เด็ดขาดเลย กลับเร็วๆนะคะ เฮ้ย น่าเบื่อชะมัด เฮ้ย วันนี้เราไปเที่ยวบาร์ โฮสดีกว่า เป็นอะไรไปหรือเปล่า อยู่ที่นี่ สบายดีไหม ไม่เป็นไรค่ะคุณปู่ หนูอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขมาก ขอบคุณนะคะคุณปู่ เธออยู่ที่นี่มา ก็เกือบจะเดือนแล้วสิ อาทิตย์หน้า เธอก็จะแต่งงานแล้วนะ เธอจะได้เป็นหลานสะใภ้ของฉันจริงๆสักที หลังจากแต่งงานแล้ว ปู่จะไปดูงานที่อเมริกา สักหนึ่งเดือน เธออยู่ได้ไหม หนึ่งเดือนเลยเหรอคะ ใช่ ปู่จะไปสักหนึ่งเดือน หนูก็อยู่ที่นี่กับหลานชายของปู่นะ แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะคะคุณปู่ และจะแต่งงานกันได้เหรอคะ ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ ถึงหลานปู่มันจะงี่เง่าไปหน่อย แต่มันก็เป็นคนน่ารัก คุณปู่บอกว่า หลานชายคุณปู่น่ารัก น่ารักขนาดไหนกัน ก็คงจะสู้พี่เทียนไม่ได้ พระเอกได้มาหาปู่ที่บ้าน แต่ก็ไม่เจอ เขาเจอแต่นางเอกที่นั่งอยู่หน้าบ้าน เขาก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้คงจะเป็นเมียของปู่ เขารู้สึกขยะแขยงสะอิดสะเอียนผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างมาก ที่เห็นแก่เงินยอมแต่งงานกับคนแก่ เขาไม่อยากให้ปู่แต่งงาน และเขาก็ไม่อยากจะแต่งเอง เขาต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง ดูก็ยังเด็กอยู่แท้ๆ ยอมแต่งงานกับคนแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ พี่เทียน บ้าไปแล้ว นี่ฉันคิดถึงพี่เทียนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พี่เทียน และแล้ววันแต่งงานของหลินหลินก็มาถึง คุณปู่คะ ทำใจให้สบาย อย่าคิดมากล่ะหลาน วันนี้ปู่ขอส่งหลานเข้าหอ และ ขอให้หนูมีความสุขในชีวิตแต่งงานนะ เข้าใจไหม ปู่ไปทำงาน เดี๋ยวปู่ก็จะกลับมา ถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจโทรหาปู่ได้นะ ว่ายังไง ถ้าแกไม่มาวันนี้ เจ้าสาวคนนี้ก็จะเป็นของฉัน แกคิดเองดีๆก็แล้วกันนะ ว่าแกจะให้ฉันแต่งงานใหม่ หรือให้ฉันไปคืนดีกับย่าของแก แกคิดเอาเองก็แล้วกัน ถ้าแกไม่มาแล้วก็ แกก็น่าจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณโป คุณปู่ทำแบบนี้ทำไมครับ ฉันอยากอุ้มหลาน ฉันอยากอุ้มเหลน ใช่ ฉันอยากอุ้มเหลน เพราะฉะนั้นแกต้องรีบมา เฮ้ย แค่นี้นะ ฉันจะวางสายแล้ว อะไรกันเนี่ยคุณปู่ ทำไมถึงทำแบบนี้ ฉันจะต้องแต่งงานกับยายผู้หญิงหน้าเงินคนนั้นจริงๆหรือเนี่ย เธอยอมที่จะแต่งงานกับคนแก่ และยอมที่จะแต่งงานกับฉันในเวลาเดียวกัน เธอมันบ้าที่สุด บ้าจริงๆ หลินหลิน พี่ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะ คุณปู่คะ เดินทางปลอดภัยนะคะ อืม ดูแลสุขภาพด้วยล่ะ เมื่อตกค่ำ นางเอกรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่วันนี้เธอจะได้เห็นหน้าเจ้าบ่าวของเธอแล้ว เขาจะน่ารักและใจดีเหมือนที่ปู่บอกหรือเปล่า อ้าย ในที่สุดวันนี้ก็คือวันแต่งงานของฉัน <laughs> พระเอกเมาเต็มที่ เขาไม่มีทางเลือก เขาจึงยอมแต่งงานซะเอง เพื่อที่ให้ปู่ไปคืนดีกับย่า เมื่อเขามาถึงที่ห้อง เขาก็มองไม่เห็นอะไร เพราะว่าห้องปิดไฟมืด แต่เขาไม่สนใจว่าผู้หญิงคนนั้นจะหน้าตายังไง เพราะอย่างน้อยผู้หญิงคนนี้ก็คือภรรยาของเขาแล้ว เขาเข้ามาในห้อง เขาก็ต้องแปลกใจ กลิ่นหอมนี่ กลิ่นเหมือนกลิ่นของหลินหลินเลย จะเป็นไปได้ยังไง หลินหลิน ได้ยินเสียงเปิดประตู เธอก็มองไป ด้วยความมืด เธอก็ไม่เห็นว่าเจ้าบ่าวของเธอนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร พระเอกของเรา ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตรงมาที่นางเอกทันที แล้วเขาก็จูบกับเธออย่างดูดดื่ม นางเอกไม่ได้ขัดขืนอะไร เพราะรู้อยู่แล้วว่าคืนนี้เป็นวันแต่งงานของเธอ หลังจากเช้าผ่านไป พระเอกก็มองดูภรรยาของตัวเอง เขาคิดในใจว่า เมื่อคืนทำอะไรลงไปอีกแล้ว เพราะความเมาเหรอเนี่ย เขาได้เมียถึงสองคนก็เพราะความเมา เขามองดูนางเอกจากทางด้านหลัง เขาก็คิดว่าทำไมเหมือนหลินหลินจัง ยังไม่ทันที่ความคิดเขาจะหายไป ผู้หญิงที่หันมาตรงหน้าเขาก็คือหลินหลินนั่นเอง เขาตกใจมาก ผู้หญิงที่เห็นแก่เงินคนนั้น คือเธอหรอกเหรอเนี่ย หลินหลิน พี่เทียน หลินหลินตกใจเช่นกัน ที่เจ้าบ่าวของเธอ นั้นคือพี่เทียน แฟนของเธอนั่นเอง พระเอกของเราโกรธมาก ที่รู้ว่าเธอหนีมาแต่งงานกับคนรวย เขาก็ไม่พูดกับเธอ หลินหลิน เธอยอมแต่งงานกับคนอื่น เธอเห็นแก่เงินจริงๆ เธอยอมทิ้งฉัน ยอมทิ้งความรักของเรา ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พี่เทียน คือหลานชายของคุณปู่อย่างนั้นหรอกเหรอ แล้วนี่ เขาจะโกรธไหม ที่ฉันมาแต่งงาน แต่ฉันโทรหาเขาก็ไม่ติดนี่นา ให้ทำยังไงได้ พี่เทียน ฉันรักพี่นะ จบแล้วค่ะสำหรับตอนที่สองนะคะ ฝากละครสั้น เอฟ ซี เรื่องสามีหมื่นล้านด้วยนะคะ ตอนที่สาม เร็วๆนี้ค่ะ ไปแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์พี่ปอด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะ ไปแล้วไปแล้ว ตอนหน้าสนุกแน่